ชื่อนชัยเศรษฐ์ ฐานทองธรรมครับทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตยาสีฟันครับ สะอาดช็อป ดอท คอม ครับ รู้จักผ่านจากการไปเรียน คอร์สในหน้าอสังหาครับแล้วก็ได้เข้ามา search ใน Google ครับแล้วก็เจอ แล้วก็ลองเข้าไปดู มีประวัติการสอนนะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์การทำ SEO แล้วก็สอนทำเว็บไซต์มามายาวนานนะครับ ก็รู้สึกประทับใจครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นเหมือน shortcut เราสามารถ ย่นระยะเวลาที่จะต้องไปนั่งทำเองหรือค้นคว้าเองเพื่อเอามาทำอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ประสบการณ์จริงทำให้ใช้เวลาน้อยลงไปมากครับ ก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับสะอาดช็อป ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ดูแลร่างกายครับอาทิเช่นยาสีฟัน สบู่ ผงซักฟอกครับ